สวัสดีครับแฟนมวยทุกๆท่าน คลิปนี้ครับก็จะมาให้ข้อมูลนักมวย วิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงล่วงหน้า รายการศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสนามมวยช่องเจ็ดสี ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม จะขอย้อนกลับไปพูดถึงผลมวยไทยเจ็ดสี ของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา บทวิเคราะห์ของเราเข้าทั้งสี่คู่เลยนะครับ หากชอบก็ช่วยกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ หรือหากท่านใดอยากจะเป็นสปอนเซอร์ ช่วยสนับสนุนมวยหูหรือมวยพักยกก็ยินดีนะครับ ทักมาที่เพจได้เลยขอบคุณล่วงหน้านะครับ มาดูผลมวยคู่ที่หนึ่งของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นการพบกันระหว่าง ฟิลผ้าเบรกคอมแพค พบกับเจาะเหล็กทีเอ็นมวยไทย คู่นี้มวยสู้กันสนุกตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย พลิกไปพลิกมาจนขาสั่น สู้กันจนถึงฎีกาต้องตัดสินกันที่ยกสุดท้าย สองยกแรกก็ยังไม่มีอะไรกัน ก็เป็นการวัดอาวุธกันไป สู้กันที่วงนอกดูเหมือนเจาะเหล็กจะดูเหลื่อมกว่านิดๆ ออกแข้งซ้ายหมัดซ้ายเข้าเป้าได้ดีกว่า พอขึ้นยกที่สามฟิลเดินเร็วขึ้น เข้าถึงตัวเพราะอยู่นอกเสียเปรียบ โดนแข้งซ้ายหมัดซ้ายของเจาะเหล็ก ฟิลพยายามเดินเข้าจับในตีเข่า เริ่มตีได้บ้างแต่ก็ยังไม่ชัดเจน จังหวะเดินเดินเข้าไป ก็โดนดักแข้งซ้ายหนักๆ ของเจาะเหล็กเข้าไปหลายดอก ท้ายยก แลกเข่ากันสนุก ขึ้นยกที่สี่เป็นทางด้านเจาะเหล็กที่ออกมาเดินบ้าง อัดหนักๆทั้งแข้งซ้ายแข้งขวาตอบโต้กัน ฟิลก็โต้ด้วยแข้งขวาประเภทซ้ายมาขวาคืน ขึ้นยกที่ห้าเจาะเหล็กยังคงเดินเหมือนเดิม เป็นฝ่ายฟิลที่ต้องตั้งรับ เจาะเหล็กออกอาวุธแข้งซ้ายแบบหนักๆ ทำได้ชัดเจนกว่า ปลายยกที่ห้าพี่เลี้ยงทั้งสองโบกมือ ทั้งคู่ก็เริ่มเต้น หมดยกที่ห้ากรรมการรวมคะแนนชูมือให้มุมน้ำเงิน เจาะเหล็กทีเอ็นมวยไทยแซงไปช่วงท้ายๆ ชนะคะแนน ฟิลผ้าเบรกคอมแพคแบบเอกฉันท์ทั้งสามเสียง มาดูคู่ที่สอง คู่นี้สู้กันสนุกมาก เพราะเป็นมวยคู่ล้างตา และมีเป็นการชิงแชมป์ หนึ่งร้อยสอง ปอนด์รุ่นมินิฟลายเวท แชมป์มวยไทยเวทีช่องเจ็ดสี เป็นการพบกันระหว่างมนต์พระรามสิบเพชรฉลูกัน พบกับจิรวัฒน์สราชภูมิ กองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายขนมากันอย่างล้นหลาม บรรยากาศในเวทีดูคึกคักเป็นพิเศษ ขึ้นมายกที่หนึ่งเป็นทางด้านแดงที่นำไปก่อน มนต์พระรามถีบมอนยันหลักทำให้จิรวัฒน์หัวทิ่มไปสองครั้ง กลางยกจิรวัฒน์พยายามเข้าจับในเริ่มจับตีเข่า เริ่มตีได้เสียงเชียร์เริ่มมา ขึ้นยกที่สองเกมเปิดแลกอาวุธกันสนุก ทั้งนอกทั้งในชิงจังหวะกันไปมา กลางยกเป็นทางด้านจิรวัฒน์โดนเตือนในจังหวะใช้เหลี่ยม ยกนี้มนต์พระรามเริ่มออกอาวุธได้ชัดเจนกว่า ทั้งศอกเท้าเข่าศอก จิรวัฒน์ได้แผลแตกที่ใต้คิ้ว มนต์พระรามล็อกคอตั้งกำแพงกันเข่าของจิรวัฒน์ได้ดี เหมือนทีมงานแก้ทางมวยมาให้ คู่นี้จริงๆแล้วอาวุธมวยวงในเป็นของจิรวัฒน์ เข่าในจะดูเหลื่อมกว่าทางด้านมนต์พระราม เป็นอาวุธถนัดของทางจิรวัฒน์ แต่ไฟนี้กลับกลายเป็นมนต์พระราม ที่กันเข่าล็อกคอสู้วงในได้ดีกว่า แทงเข่าได้เน้นๆหลายดอก ขึ้นยกที่สามทั้งคู่สู้อาวุธกันสนุก แลกกันถึงอาวุธ ใครมีอะไรก็งัดออกมาสู้กันเต็มที่ แต่โดยรวมแล้วมนต์พระราม ออกอาวุธได้ชัดเจนกว่า เข้าเป้าและออกได้รวดเร็วกว่า และสามารถเก็บอาวุธเก่ง ของจิรวัฒน์ได้หมด ขึ้นยกที่สี่จิรวัฒน์พยายามเดินเร็วเพื่อเข้าใน แต่ทำอะไรไม่ได้ โดนมนต์พระรามล็อกคอแน่นล็อกแบบดิ้นไม่หลุด ล็อกจนคอหายหายไปเลย ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน มวยเข่าแต่ตีเข่าไม่ได้ กลับโดนมนต์พระรามที่ตีสู้เข่าได้ดีกว่า ดักแต่ดักแทง ทำได้แล้วตีวนออก จนจิรวัฒน์ดูอาการแล้วว่าเหมือนน้ำมันจะหมดถัง ในจังหวะเดินเข้าในมนต์พระรามกดคอ ขวางเข่าป้องกันตัว ล็อกแขนเก็บอาวุธของจิรวัฒน์ จิรวัฒน์คิดได้แต่ทำไม่ได้ หมดห้ายก กรรมการรวบรวมคะแนนชูมือให้ฝ่ายแดง มนต์พระรามสิทธิเพชรฉลูกัน ชนะคะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิแบบเอกฉันท์ สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด ทั้งสามเสียง มนต์พระรามป้องกันแชมป์รุ่นมินิฟลายเวท หนึ่งร้อยสอง ปอนด์แชมป์เวทีมวยไทยเจ็ดสีไว้ได้ รับเงินรางวัลกว่า สี่แสน บาท พร้อมเสื้อสามารถของเวทีมวยไทยเจ็ดสี เวทีนี้เป็นเวทีของมนต์พระรามอย่างแท้จริง ต้องยอมรับในความเก่งสมองมวย ไอ คิว มวย และทีมงานก็แก้ทางมวยมาได้อย่างดี มาที่รองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่าง เพชรเก้าล้านไฟนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสิทธิศักดิ์ สิงห์มาวิน พบกับลูกช้างเพชรสมนึกซึ่งมาเข้าเวรแทน เพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ ซึ่งขอถอนตัวออกไป เกมเริ่มเปิดในยกที่สาม ปลายยกเป็นทางด้านของสิทธิศักดิ์ ที่โดนลูกช้างสับศอกเข้าโหนกแก้มซ้ายได้แผลแตก ขึ้นยกที่สี่สิทธิศักดิ์เดินเร็วเข้าถึงตัวเพื่อเข้าจับตีใน เพื่อเล่นในเกมที่ตนเองถนัด แล้วกีทำได้ดีเด้งตีหนักๆได้หลายดอก จนทำให้ลูกช้างเริ่มหมด เริ่มยุบเริ่มเหี่ยวชัดเจน ขึ้นต้นยกที่ห้า สิทธิศักดิ์ยังคงเดินจับตีในต่อ ซึ่งยังคงทำได้ดี มีบางจังหวะที่ลูกช้างใช้เหลี่ยม ทำให้สิทธิศักดิ์ เสียทรงไปเหมือนกัน แต่เรี่ยวแรงของลูกช้างก็ลดน้อยถอยลง อาจจะด้วยการที่เป็นมวยแทนการฟิตซ้อมอาจจะไม่เต็มที่ หมดห้ายกกรรมการรวมคะแนน ให้เพชรเก้าล้านหรือสิทธิศักดิ์ สิงห์มาวิน ชนะคะแนนแบบเอกฉันท์ลูกช้างเพชรสมนึก ทำให้เก้าล้านหรือสิทธิศักดิ์ประเดิมชื่อใหม่ กลับมาหายใจได้อีกครั้ง มาดูที่คู่เอกของรายการ เป็นการพบกันระหว่างพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ พบกับคัมแบ็กทีเคยุทธนา พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ เกมเปิดในยกที่สามทั้งคู่เริ่มวัดเกมเข่าใน สู้กันสนุกซึ่งดูเหมือนว่าต้นๆพรเสน่ห์เหลี่ยมจะจัดกว่า ในจังหวะที่คัมแบ็กจะเดินเข้าจับใน พรเสน่ห์ใช้เหลี่ยมหัก ทำให้คัมแบ็กเสียหลักล้มในบางจังหวะ แต่ขึ้นยกสี่ต่อที่ยกห้า เป็นทางด้านคัมแบ็กที่ออกอาวุธเข้าเป้าได้ดีกว่า อาวุธหลากหลายกว่าแข้งซ้ายหมัดซ้าย ออกได้ชัดเจน ในก็สู้ได้ดีกว่า ในยกที่ห้าในจังหวะที่พรเสน่ห์จะเดินเข้าจับในคัมแบ็กถีบสกัดได้หลายครั้ง จนพรเสน่ห์แทบจะหมดแรง ในที่สุดคัมแบ็กก็คุมเกมเข้าป้าย เป็นเหมือนหนังม้วนเดิมๆกลับมาฉายอีกครั้ง ครบห้ายกกรรมการรวมคะแนนชูมือ ให้ฝ่ายน้ำเงินคัมแบ็กทีเคยุทธนา ชนะคะแนนพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ คัมแบ็กคืนฟอร์มเก่งกลับมาได้ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีอีกครั้ง มวยทั้งสี่คู่ในสัปดาห์นี้ไม่มีนับมีน็อก แต่ก็สู้กันสนุกทุกคู่ มาดูมวยไทยเจ็ดสีทั้งสี่คู่ในวันอาทิตย์ที่แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสี่คู่ทีมงามเกียรติเพชรประกบออกมาแล้วดูว่าคู่คี สูสีชกกันสนุกแน่นอน มาดูคู่เปิดหัวรายการเป็นการพบกันระหว่าง นักมวยลูกครึ่งแดนกิมจิ มินโฮโชตบางแสน พบกับแสงทองน้อย แสงทองค้าแก๊ส พิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ คู่ที่สองตะวันฉาย วีเคเขาใหญ่ พบกับรุ่งเรืองเล็ก นุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทย พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ คู่ที่สามคู่รองเป็ก ปตททองทวี พบกับน้องแชมป์ลักกี้บันเทิง พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ และคู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการ ที่เดชช้างนครศรี พบกับเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยาม พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเปิดหัวรายการ มินโฮโชตบางแสน พบแสงทองน้อยแสงทองคาแก๊ส พิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ บูมแดงมินโฮโชตบางแสนนักชกวัยสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่สี่สิบแปดกิโลกรัม เป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีใต้ เป็นมวยอาวุธครบเครื่อง เป็นมวยขวาเป็นมวยไฟเตอร์ ประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวา ต่อยหน้าต่อยท้อง อาวุธหนักแรงทุกลูก ประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียว เดินบทเดินเบนิชวนทะเลาะ ร่างกายแข็งแกร่ง แข็งแรงซ้อมที่ค่ายมวยเสือก้าวมวยไทย จังหวัดปทุมธานี สถิติสามฟอร์มหลัง ชนะคะแนนปอเช่อาวุธอุดรที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ แพ้คะแนนภูดาวออโต้อาวัน ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับศิลาชัยดาบชาญกองปราบ ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีแห่งนี้ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกแสงทองน้อแสงทองคาแก๊ส นักชกวัย สิบเจ็ด ปีจากอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ สี่สิบเก้า กิโลกรัม เป็นมวยขวารูปร่างสูงยาว ประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอก เป็นมวยมีนาทีทองมีโอกาสลุ้นนับน็อกได้ตลอด วงในก็มีขวางดันแทงสู้เป็นมวยฟอร์มสด ซ้อมที่ค่ายมวยแสงทองค้าแก๊สจังหวัดปทุมธานี สถิติสามฟอร์มล่าสุด ชนะคะแนนสิงห์ทุ่งสงวีเคเขาใหญ่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แพ้คะแนนสไนเปอร์ออุดอุดรที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดชนะน็อกยกสองเพชรน้ำทิพย์หนึ่งชัยวัฒน์ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้ก็เป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรงทั้งคู่ ใครพลาดใครหลวมก็มีโอกาสหลับหล่นได้เหมือนกัน มินโฮนี่ก็ลูกครึ่งไทยเกาหลีใต้ เป็นมวยขวาเป็นมวยเปิดเกม เดินบู๊เดินเบียดประเภทเชิงไม่สนชนอย่างเดียว ขาแลกขาลุย อาวุธก็เตะขาต่อยท้องตัดลำตัว เป็นมวยหัวจิตหัวใจดี ข้ามศึกข้ามสายมาจากจิตเมืองนนท์ อยู่ในทีมงานของเสี่ยโชติบางแสน ในขณะที่คู่ชกแสงทองน้อย แสงทองค้าแก๊ส เป็นมวยสูงยาว มวยขวาประเภทอาวุธครบเครื่อง ขวางเสียบขวางแทง หมัดศอกคม ประเภทนอกได้ในดี กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่ามินโฮ เป็นมวยที่ฟอร์มสดขึ้นมา คู่นี้มวยอาวุธหนักแรงทั้งคู่ น่าจะสู้กันแบบเดือดทะลุจอ ประเภทหาเกียร์ถอยไม่เจอทั้งคู่ มวยคู่นี้ชอบไปที่มินโฮโชติบางแสน ชอบที่อาวุธหนักแรงกว่า เจอมวยทรงเดียวกัน อาวุธตีต่อที โดนต่อโดนดูว่ามินโฮไม่กลัวมวยทรงเดียวกัน เบียดไปเบียดมาทีต่อที ทาสมวย การยืนระยะท้ายๆ มินโฮจะยืนระยะได้ดีกว่า ในเกมที่สูสี มินโฮอยู่ในทีมงานของเสี่ยโชติบางแสน บรรยากาศในเวทีหน้าเสือจะดูดีกว่า สภาพร่างกายก็แข็งแรงแข็งแกร่ง มินโฮเป็นนักมวยดาวรุ่งคนหนึ่ง ที่อยู่ในแผนการสร้างของทีมงานเกียรติเพชร ไฟนี้จะแจ้งเกิดได้ที่เวทีมวยไทยเจ็ดสีแห่งนี้ มินโฮโชติบางแสน จะเอาชนะแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สไปได้ สำหรับคู่เปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้